สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ aksononlearn พบกันอีกแล้วนะครับกับครูยุทธคมพมสุพรวิชิต กับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เทอมที่ 2 นะครับ และสำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับเราจะใช้กันควบคู่กับหนังสือของอักษรวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการอ่านนะครับแผนภูมิที่เป็นลักษณะของกราฟ นะครับ ซึ่งในคราวที่แล้วเนี้ยเราได้เรียนในเรื่องของแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแล้วนะครับวันนี้จะมีการนำเสนอข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราเรียกมันว่ากราฟนะครับมาดูกันนะครับ มาดูการอ่านกราฟเส้นนะครับการอ่านกราฟเส้นนะครับ พี่นกฮูกคนเดิมครับ เขาถามว่า เพราะเหตุใด จึงต้องมีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนบนแผนภูมิแท่ง คราวที่แล้วเนี้ยนักเรียนได้ สร้างแผนภูมิแท่งแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบไปแล้วถูกไหม นะครับเราย่นระยะเพราะอะไร เพราะเราไม่อยากจะให้แผนภูมิแท่งนั้นๆเนี่ยนะครับ มันมีความยาวมากจนเกินไป นะครับแล้วก็ เราจะย่นระยะเนี่ยด้วยความเข้าใจที่ทุกอันเนี่ยได้ตรงกันแล้วก็เห็นเนื้อแผนภูมิได้ พอประมาณนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามาดู อันเดิมนะครับ ก็คือ การย่นระยะเนี่ยนะครับอันเดิมเนี่ยเราจะเอาการย่นระยะเนี่ยเอามาใช้กับการดูกราฟเส้นได้ด้วยนะครับเพราะกราฟเส้นเนี่ยเวลาสร้างเนี่ยนะครับก็จะมีการย่นระยะเช่นเดียวกัน นะครับมาดูกันนะครับคอนเซปต์ของกราฟเส้นเป็นอย่างไร นะครับเขาบอกว่ากราฟเส้นเนี่ย นะครับก็เป็นวิธีนำเสนอข้อมูลอีกวิธีหนึ่งครับนักเรียน นะครับโดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงเนี่ยลากเชื่อมต่อจุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ กราฟเส้นจะเกิดจากจุด นะครับเราต้องมีจุดก่อนแล้วก็ถึงจะมีกราฟได้นะครับเราทำจุดไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเส้นก็จะตามมานะครับซึ่งจุดแต่ละจุดเนี่ยจะบอกจำนวนนะครับหรือปริมาณของข้อมูลเนี่ยแต่ละรายการนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เขายังบอกอีกนะครับว่าไอ้เจ้ากราฟเส้นเนี่ยนะ นิยมใช้กับข้อมูลที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลา นะครับนั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าเจ้าตัวข้อมูลเนี่ยนะครับ ในตรงนี้ นะครับจะเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะของเวลา นะครับเดือนก็ถือเป็นเวลานะครับเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับมีจำนวนที่เปลี่ยนไปหรือไม่ นะครับตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงดูการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับเวลา นะครับตรงนี้ก็เลยสร้างออกมาเป็นกราฟเส้น นะครับแสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลาเห็นไหมครับ นะครับอันนี้เนี่ยคือ ลักษณะการใช้งานของกราฟเส้น นะครับ มาดูกัน นะครับ ลักษณะของกราฟเส้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกันกับแผนภูมิแท่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาก็จะมีชื่อของแผนภูมิเห็นไหม นะครับมีชื่อมีข้อมูลที่เป็นลักษณะของคล้ายๆกับเป็นเวลา นะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละห่วงของเวลา นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถทำมาเป็นกราฟเส้นได้นะครับตรงนี้ นะเห็นไหมเขาบอกว่าจากข้อมูลเงินออมของเด็กหญิงชาลิสาเนี่ยเกตเทียนในเวลา6เดือนเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับเขาก็ มาทำเป็นแกนเหมือนเดิมครับ เห็นไหมแกนนอนก็เป็นข้อมูล นะครับแกนตั้งเป็นเรื่องของเงิน นะครับแกนตั้งเป็นเรื่องของเงินเห็นไหมข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเวลานะครับ นะ และตรงนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับนักเรียน บริเวณตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า มันมีความสูงขึ้นไปมากๆเนี่ยนะครับเราสามารถใช้การย่นได้นะครับ นะ อีกหน่อยเราใช้ย่นได้นะครับ มาดูองค์ประกอบต่างๆบ้างครับ เห็นไหม เขาก็เอาเจ้าข้อมูลแต่ละชนิดเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับ พลอตขึ้นไป นะครับตามจุดต่างๆเห็นไหม82ก็พลอตขึ้นไปที่82นะครับแล้วก็ใส่เลขกำกับไว้ว่าเป็น82นะครับ จากนั้นก็พลอตที่60นะครับ60นะ เป็นแบบนี้ แล้วก็พลอตไปเรื่อยๆตามลักษณะของข้อมูลเหล่านี้ นะครับลักษณะข้อมูลเหล่านี้ก็เป็น74เป็น92เป็น70เป็น68นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมตอนที่เราเริ่มเราต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ก่อนทำเหมือนแผนภูมิแท่งนะครับ ใส่ตรงนี้ก่อน สเกลเหล่านี้ต้องเท่ากัน นะครับเท่ากัน นะเห็นไหม นะครับ เมื่อกี้พอเราพอตจุดเสร็จแล้วเนี่ย เส้นจะตามมาทีหลังนะครับ ค่อยลากเส้นไปเรื่อยๆนะครับ นะลากเส้นมานะครับ เพื่อเชื่อมต่อจุดนะครับ นะเส้นจะตามมาทีหลังจุดนะครับหลังจากที่เราพอตจุดครบ ทุกจุดแล้วนะครับ เห็นไหมพอเราได้แผนภูมิมาครบแล้วนะครับเขาก็พยายามจะอธิบายเรานะครับว่า ในเดือนนี้นะครับในเดือนเมษาเนี่ยนะครับชาลิสาเนี่ยออมตังได้ เยอะเลย นะครับ92 บาทเนี่ย นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นของเดือนมิถุนายน นะครับออมเงินได้68บาท นะครับเห็นไหม เดือนนี้อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ความแตกต่างนะครับของเดือนมีนากับเดือนกุมภานะครับตรงนี้เนี่ยก็เอา74กับ60เนี่ยลบกันนะครับก็จะได้14บาท นะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะเห็นไหม เดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มกรากับกุมภาเป็นตรงไหนนะครับเป็นตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหมครับ นะซึ่งเงินเนี่ยรวมกันออมเนี่ยก็ได้เป็น142บาทนะครับ มาดูตัวอย่างที่5นะครับคราวนี้เนี่ยพอเรารู้ลักษณะของกราฟเส้นแล้วนะครับรู้ความหมายสร้างเป็นนะครับรู้ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับการอ่านกราฟเส้นเพื่อตอบคำถามเนี่ยจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เขาให้อ่านข้อมูลกราฟเส้นต่อไปนี้แล้วตอบคำถามครับ นะนี่เขาทำอะไร เขาวัดอุณหภูมิร่างกายของคนไข้รายหนึ่งในช่วงเวลา7วันที่เขารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ นะ เห็นไหมนะครับ เราดูก่อนครับว่าเขาพูดถึง อุณหภูมิใช่ไหมครับ นะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าเขาพูดถึงห้วงเวลา นะครับใน1สัปดาห์เลย7วัน ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับแล้วก็แกนตั้งก็คืออุณหภูมินะครับ แกนตั้งคืออุณหภูมินะครับหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับอ่ะ คุณครูก็บอกเราอะนะครับว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์เนี่ยนะจ๊ะ จะอยู่ที่ประมาณ37องศาเซลเซียสนะครับตรงนี้เราก็มาดูนะครับ เห็นไหม39ในวันจันทร์เนี่ยวัดได้39โอ้โหอุณหภูมิสูงมากน่าจะไม่สบาย นะครับน่าจะไม่สบายวันที่2วันอังคารเริ่มลดลงเหลือ38แต่ก็ยังสูงอยู่ดี นะครับวันพุธไข้ก็ยังไม่หายก็ยัง38อยู่ดี นะครับโอเคจากนั้นลงมาแล้วครับเป็น37นั่นแสดงว่าปกติแล้วใช่ไหมพอครูบอกว่าอุณหภูมิปกติของมนุษย์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่37องศาเซลเซียสนะครับตรงนี้ก็อุณหภูมิปกตินะครับ ในวันเสาร์ลดลงไปหน่อยนึง และในวันอาทิตย์ก็ กลับขึ้นมาเป็น37เป็นปกติ นะครับ นะโอเค นะครับตรงนี้เนี่ยคือการนำเสนอออกมาจากนั้นเขาเริ่มถามครับ เขาถามว่า วันพุธนะครับมีอุณหภูมิร่างกายกี่องศาเซลเซียส ก็ไปดูครับวันพุธอยู่ตรงไหนวันพุธอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ก็ตอบว่าวันพุธคือ38องศาเซลเซียสนะครับ มาดูต่อ วันศุกร์จ้า วันศุกร์เท่าไหร่วันศุกร์37จริงไหมวันศุกร์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดูซิ นะครับวันศุกร์37องศาเซลเซียสนะครับ ข้อที่3วันใดที่อุณหภูมิร่างกายของคนไข้สูงที่สุด และมีอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส วันไหนครับสูงสุดอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับสูงสุดนะครับก็คือตอบว่าวันเลยครับ วันจันทร์อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่เท่าไหร่ครับ39องศาเซลเซียสเห็นไหม นะตรงนี้นะครับ เห็นป่ะวันจันทร์อุณหภูมิร่างกายสูงสุดนะครับเท่ากับ39องศาเซลเซียส มาดูข้อที่4นะครับ วันใดที่อุณหภูมิร่างกายของคนไข้ต่ำสุด และมีอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอันไหนอันนี้เห็นไหมครับ36นะครับ36นี่วันไหนครับ วันเสาร์ถูกไหม นะครับก็ตอบว่าวันเสาร์นะครับ อุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่เหรอดูซิเห็นปะ36นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับ36องศา เซลเซียสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นักเรียนเนี่ยก็ได้รู้เรื่องถึงการอ่านกราฟเส้นนะครับแล้วก็รู้องค์ประกอบต่างๆซึ่งกราฟเส้นเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับแผนภูมิแท่งถูกไหม นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้วาดมันขึ้นมาเป็นแท่ง นะครับเราเพียงแต่พลอตมันเป็นอะไรครับเป็นจุดนะครับและเชื่อมต่อจุดด้วยเส้น นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะว่าจุดจะเกิดก่อน นะครับแล้วเส้นเนี่ยก็จะลากเชื่อมระหว่างจุด นะครับองค์ประกอบต่างๆเหมือนกันอย่าลืมเรื่องชื่อ เรื่องสเกลที่เท่ากัน ข้อมูลนะครับแล้วก็จะตอบคำถามได้ นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูเรื่องกราฟเส้นกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education